สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล ผีเบื่อตื๊ออัมราบัตเล็งบูโน่ สองจุดศูนย์ ของเหยี่ยวนะครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมุ่งมั่นในการล่าผู้เล่นตำแหน่งกองกลางเบอร์ แปด นะครับ เมื่อตกเป็นข่าวกับชูเอาเนเวสเด็กมหัศจรรย์วัย สิบแปด ปีของค่ายเบนฟิก้า ซึ่งถูกตั้งฉายาให้เป็นบูโน่เฟอร์นันเดส สองจุดศูนย์ นะครับ รายงานจากโอโชโกว่ายูไนเต็ดที่ผ่านมาพยายามตื้ออัมราบัตของฟิออเรนติน่าแต่ไม่ได้ข้อสรุปเสียทีเรื่องซื้อขายหรือขาดหรือเช่าหรือยืมอะไรทำนองนั้น จนทางนาโปลีแชมป์เก่าเซเรียอาก้าวเข้ามาเป็นคู่แข่งแล้วนะครับตอนนี้ เหตุนี้ฝ่ายกิจการด้านกีฬาของปีศาจแดงต้องเดินเกมคู่ขนานทาบทามดีกรีทีมชาติโปรตุเกส ยู ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ซึ่งแจ้งเกิดยังเอสตาดิโอดารุตตั้งแต่ซีซั่นก่อนลงเล่นแล้ว ยี่สิบ เกมให้แก่ทีมชุดใหญ่นะครับของเบนฟิก้าในมุมมองของเหยี่ยวริบบอนยังไม่อยากรีบร้อนขายแข้งลูกหม้อออกไป ต้องการเพาะบ่มฝีเท้าให้สุกงอมอย่างน้อยอีกหนึ่งซีซั่นนะครับ เว้นเสียแต่ว่าผลงานแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ครับ ด่วนตกรอบแบ่งกลุ่มก็อาจพิจารณาปล่อยตัวช่วงตลาดหน้าหนาวนี้นะครับคู่แข่งแย่งซื้อของยูไนเต็ดคือเชลซีที่มียุทธศาสตร์การลงทุนระยะยาวกับผู้เล่นอายุน้อย ทั้งที่มีสายสัมพันธ์ดีกับเบนฟิก้าด้วยตั้งแต่ซื้อเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านปอนด์นะครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมาอันหนึ่งทีมของเอริกเทนฮักได้ลุ้นยนต์ฝีเท้าของเนเวสอย่างใกล้ชิดก่อนพิจารณายื่นข้อเสนอซื้ออย่างเป็นทางการตอนเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับหากผลจับฉลากรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกออกมากรุ๊ปเดียวกันเมื่อเบนฟิก้าเป็นทีมวางโถแรกและปีศาจแดงอยู่โถสองนะครับก็ลุ้นได้เจอกันนะครับแมนยูก็ได้ดูฟอร์มแน่ๆครับตอนนี้ปีศาจแดงก็เบื่อตื้ออัมราบัตเต็มทนแล้วนะครับ